สวัสดีครับ ป๊อปจากตงฉิน Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องเกี่ยวกับ การไปนอนพักโรงแรมมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน เป็นเรื่องที่รุ่นพี่ผมคนหนึ่งที่ทำรับเหมาก่อสร้าง ได้เล่าให้ผมฟังอีกทีนะครับ อ่ะ แล้วก็เหมือนเดิม ผมจะเอาตัวผมไปแทนเป็นบุคคลที่หนึ่ง แล้วเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ย ผมฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปคลิปนี้ด้วย แล้วกด subscribe ให้ช่องตงฉินด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลา เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าผมเนี่ยเป็นรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ อ่า ส่วนใหญ่ผมจะรับงานโปรเจกต์ที่แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดหน่อย คือตัวผมอะภูมิลำเนาเดิมคืออยู่ที่กรุงเทพบ้านผมอยู่ที่กรุงเทพ แต่บังเอิญบังเอิญเนี่ยบริษัทของผมรับงานที่ต่างจังหวัดบ่อย ผมจึงมีโอกาสที่ได้ไปนอนโรงแรมต่างจังหวัด บ้างก็นอนโรงแรมจิ้งหรีดบ้าง บ้างก็นอนโรงแรมห้าดาว บ้างก็นอนรีสอร์ท ก็แต่ละที่ครับคือ เราเลือกแบบใกล้ไซต์ก่อสร้างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเรา คือหนึ่งคือเราขับรถไปเนี่ยมันเหนื่อยเว้ย แล้วแบบ อ่ะ ตื่นมาก็อยากจะแบบ fresh fresh ตื่นให้มันแบบสายที่สุดเลยเลือกโรงแรมที่ใกล้ไซต์ก่อสร้างที่สุด แล้วบางทีเนี่ยไอ้ไซต์ก่อสร้างที่เราไปก่อสร้างเนี่ยมันก็ทุรกันดารเหลือเกินอยู่ตามแบบชนบทอ่ะ เออ คือส่วนใหญ่ผมก็รับเป็นแบบงานแบบ อ่า สร้างรีสอร์ทบ้าง สร้างโรงแรมบ้างอะไรอย่างนี้ มันเลยไม่ค่อยอยู่ใกล้ตัวเมืองสักเท่าไหร่ มัน มันทำให้การหาโรงแรมเนี่ยยากมาก แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ผมได้ไป อ่า รับงานมางานหนึ่ง ซึ่งอยู่ในจังหวัดที่ฮอตฮิตมากที่คนไทยจะไปเที่ยวกัน แล้วเราเนี่ยคือเราตกลงที่จะไปดูไซต์งานนะ สมมุติว่าสม ผม ผมคุยกับ อ่า ลูกค้าวันนี้ แล้วเขาอะอยากให้เราไปดูหน้างานภายในวันสองวันนั้นนะ เออ บางทีเราก็หิวตังค์เราแบบ ก็ต้องรีบไปเข้าใจไหม เราก็ไม่ได้มีเวลามาจองที่พักล่วงหน้าอะไรเลย แต่มันก็เป็นอะไรที่แบบเรา เราชินอะ เราทำแบบนี้บ่อยๆ คือไปหาโรงแรมเอาหน้างาน คือถ้ามันไม่มีจริงๆเราก็นอนในรถ เออ เย็นวันนั้นครับผมก็ วันถัดไป เย็นของวันถัดไปเนี่ย ผมก็ขับรถออกไปที่จังหวัดจังหวัดนี้ ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงจากตัวกรุงเทพไปถึงจังหวัดนี้ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อจังหวัดแล้วกัน ผมก็ไปถึงตัวจังหวัดเนี่ยก็ประมาณ สามสี่ ทุ่มแล้ว เราก็เปิด Google หาเลยครับว่า เฮ้ย โรงแรมในละแวกไซต์งานที่เราต้องไปดูพรุ่งเนี้ย มีโรงแรมอะไรบ้าง เราก็ขับรถครับจาก อ่า จากในตัวเมืองน่ะ ไปอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง เราก็เจอโรงแรมที่ หนึ่ง ที่เรา อ่า เซิร์ชเจอใน Google แต่ครับ ด้วยตัวจังหวัดเป็นจังหวัดที่นักท่องเที่ยว อ่า นิยมกันเหลือเกิน นักท่องเที่ยวคนไทย ทั้งไทยทั้งต่างชาตินะ นิยมไปเที่ยวจังหวัดเนี้ย ไอ้โรงแรมแรกที่ผมไปเห็นเนี่ย ที่ ไอ้โรงแรมแรกที่ผมเจอเนี่ย มันก็เต็มเว้ย ก็ อ่า โอเค อ่า ทาง front ก็แนะนำมาว่า เฮ้ย มีโรงแรมใกล้ ๆ เนี่ยอีก สองสาม โรงแรม ลองวนไปดูก่อนแล้วกัน ผมก็ไปโรงแรมที่ สอง ครับ ก็เหมือนเดิมเลย คือโรงแรมมันเต็ม โรงแรมที่ สาม ก็เต็ม โรงแรมที่ สี่ ก็เต็ม ในจังหวะที่เรารู้แล้วว่า เฮ้ย เชี่ย คืนนี้อาจจะต้องนอนในรถว่ะ ไอ้ตัวโร ไอ้ตัว front โรงแรมที่ สี่ ก็ สังเกตเห็นว่า เออ เรา เรา เราเหมือนแบบ ขับรถหาที่พักมานานแล้วอะ มันก็เลยแบบช่วย ช่วยโทรติดต่อโรงแรมพันธมิตรของเขาที่แบบ เออ รู้จัก รู้จักกันก็ สรุปครับ คืนนั้นก็ได้มาโรงแรมโรงแรมหนึ่ง ห่างจากตัวโรงแรมที่ผมอยู่เนี่ยไปอีกประมาณ สิบห้า นาที คือถ้านับรวมเวลาจริงๆก็คือห่างจากไซต์งานผมประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ก็เอาวะ จังหวะนั้นคือ เออ นอนเตียงก็ดีกว่านอนในรถ ผมก็เลยรบกวนทาง front เนี่ยโทรไปจองห้องพักให้หน่อย front ก็น่ารักมากครับ ก็เป็นธุระให้ผมแล้วก็โทรไปจองโรงแรม อีกโรงแรมหนึ่งให้ผม ผมก็ อา โอเค ขอบคุณอะไรกันเรียบร้อย ให้ทิปไปนิดหน่อย แล้วก็เราก็ขับรถออกไปสู่จุดมุ่งหมายคือโรงแรมที่ ห้า พอผมไปถึงโรงแรมที่ ห้า เนี่ย ผมประ ผมประหลาดใจมากเลย คือมันไม่เป็นโรงแรม มันไม่ใช่โรงแรมเว้ย มันเป็นกึ่ง ๆ รีสอร์ทที่ว่าห้องพักแต่ละห้องเนี่ยจะอยู่แยกห่างออกจากกัน ห่างออกจากกัน คือเป็นอารมณ์แบบบ้านหลังเดี่ยวที่แบบปลูกใกล้ ๆ กัน แล้วก็มีที่จอดรถส่วนตัว ที่จอดรถก็จะอยู่หน้า หน้าห้องเลย คือมันเป็นบ้าน บ้านที่มีห้องเดียว แล้วข้างในก็มีห้องน้ำแค่นั้นเองเว้ย เออ พอผมไปถึงปุ๊บ ผมก็ไปติดต่อทาง อ่า front ของโรงแรมที่ ห้า นะ เขาก็ อ่า เราก็บอกไปว่า เฮ้ย เราเนี่ย โรงแรมนั้นโรงแรมนี้โทรมาจองให้เรานะ เขาก็ อ๋อ โอเค รับทราบ แล้วก็เด็ก front เนี่ย bellboy เนี่ยก็พาเราไปที่บ้าน เรียกว่าบ้านแล้วกัน เป็นบ้านหลังที่เขาได้จองไว้ให้เรา พอไปถึงห้องพัก ห้องพักเสร็จสรรพอะไรก็ bellboy ก็ยกกระเป๋าให้ อ่า ยกกระเป๋าเข้าไปในห้องให้ แล้วก็ บอกว่าถ้า เอ่อ มีอะไรต้องการจะให้ช่วยเหลือก็ติดต่อไปทางนี้ ก็คือเป็น เป็นมาตรการปกติของโรงแรมทั่วไป เราก็ อะ พอถึงโรงแรมแล้วเราก็เอาเสื้อที่จะต้องใส่พวกนี้ไปแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้าอะไร เราก็อารมณ์แบบ อะ จัดเตรียมของให้พร้อมเพื่อที่พรุ่งนี้จะได้ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันแล้วออกเลย พอเราจัดของเสร็จปุ๊บ อ่า เราก็ไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จเราก็มานั่งพักที่เตียง แต่ซึ่งด้วยการที่แบบเรา เรา เรา วนหาโรงแรมมาสักพัก มัน มันทำให้เราแบบนอนไม่หลับ เออ เราก็เลยเอามือถือขึ้นมาเล่นครับ ผมก็เล่นมือถือไปเรื่อยๆ เล่นมือถือไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆเว้ย เราได้ยินเสียงแบบ ซ่า คือเหมือนอารมณ์เหมือนคนแบบเปิด เปิดน้ำอาบ เปิดฝักบัวอาบ แล้ว ไม่รู้ทุกคนเป็นไหมแบบ ไอ้เหี้ยโรงแรมต่างจังหวัดอะ น้ำแม่งแรงมากเลยเว้ย แล้วเสียงแม่งชัดมาก ไอ้เราด้วยความที่แบบ อะ คงเป็นห้องข้างๆที่อาบน้ำ เราก็เลยไม่คิดอะไร แล้วก็นั่งเล่นมือถือไป แต่สักพักหนึ่งครับ เราก็นึกขึ้นมาได้ว่า ไอ้เหี้ยที่เรามาพักที่เนี่ย ห้องแต่ละห้องมันไม่ติดกันเว้ย เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราคิดเมื่อกี้ว่าเสียงอาบน้ำจะมาจากห้องข้างๆเนี่ย เป็นไปไม่ได้ พอคิดได้แบบนั้นแล้วเว้ย เสียงอาบน้ำแม่งก็หยุด ฟึบ เออ เราตอนนั้นน่ะก็เริ่มรู้สึกใจไม่ดีแล้ว แต่ด้วย ด้วยความที่แบบ เฮ้ย ฝักบัวในห้องน้ำมัน มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่า มัน มันเกิดอะไรขึ้น คือ คือมัน มัน มันอยากรู้ มันอยากรู้ให้เคลียร์ว่า มัน มันเป็นการทำงานผิดพลาดของฝักบัวหรืออะไร ให้ เพื่อ เพื่อ เพื่อความสบายใจของตัวเองเว้ย เราก็เดินไปที่ห้องน้ำแล้วเปิดประตูดู คือพื้นห้องน้ำก็เปียกปกติครับ เพราะเราเพิ่ง เพิ่งอาบน้ำออกมาถูกไหม แต่ไอ้จังหวะที่เรากำลังจะปิดประตูเนี่ย เชี่ยฝักบัวแม่งติดขึ้นมาเว้ย ซ่า แต่พอเราหันไปดูที่ฝักบัว แม่งไม่มีน้ำสักหยดเลยเว้ย ไอ้เชี่ยจังหวะนั้นคือแบบ แล้ว แล้ว แล้วเสียงมาจากไหนวะ คือผมกำลังยืนมองฝักบัวอยู่อะ ไม่มีน้ำไหลออกมา แต่มีเสียง อ่ะ คือตอนนั้นมีสอง มีสองทาง มีสองทางให้คิดคือ หนึ่ง ไอ้เหี้ย หู หูกูฝาดแล้ว คือกูเหนื่อยจนหลอนและอะไรประมาณนี้ หรือสอง ไอ้ฝักบัวส้นตีนเนี่ย แม่งอาจจะแรงจริงๆก็ได้ ซึ่งแม่งทำให้เสียงของบ้านอีกหลังนึงอะ ดังเข้ามาในบ้านของเราเว้ย เราก็เลย อ่ะ นึกเข้าข้างตัวเองว่า อ่ะ ไอ้ที่เราได้ยินตอนแรกเนี่ย กับไอ้ที่เราได้ยินตอนเนี้ย มันคือเสียงน้ำจากบ้านอีกหลังหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไร เรากำ เราก็กำลังจะปิดประตูห้องน้ำ แล้วอยู่ดีๆเว้ย ฝักบัวมันก็ติดขึ้นมาแล้วซ่าต่อหน้าต่อตาเราเลยเว้ย เราแบบ ไอ้เชี่ย แล้วที่กูคิดไปเมื่อกี้คือแบบ แม่งไม่ใช่แล้วอะ อ่ะ แต่ตอนนั้นคืออารมณ์แบบ เออ ฝักบัวมึงเสียแหละ แต่ไอ้เสียง จำได้ไหมที่ผม ผม ผมบอกว่า มันมีเสียงแต่ฝักบัวไม่ไหล กับไอ้เสียงที่ตอนฝักบัวแม่งเปิดให้เราเห็นน่ะ คือเข้าใจฟีลป่ะ ถ้าฝักบัวตัวมัน ถ้ามันมีเสียงแบบซ่ามาอันนึงแล้วอะ แล้วไอ้ฝักบัวที่เพิ่งเปิดอะ มันต้องเป็นเสียงซ้อนใช่ไหม มัน แล้วก็ซ่ามาอีกทีนึงถูกป่ะ แต่ไอ้บ้าเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าผมคิด คิดมากไปเองหรือเปล่า แต่แบบ เสียงมันไม่เหลื่อมกันเว้ย แม่งคือเสียงเสียงเดียวกันนะ เออ เราก็แบบ เชี่ย ยังไงวะ สรุปแม่งอะไรวะ เราก็ยืนค้างไปสักพักหนึ่งครับ แล้วอยู่ดีๆฝักบัวมันก็ปิดเอง ฟึบ จังหวะนั้นคือแบบ ช่างแม่งแล้วกัน ไปนอนดีกว่า พรุ่งนี้มีงานเช้า เราก็ปิดประตูแล้วก็ไปนั่งเล่นบนเตียงต่อ นั่งไปสักพัก สักพักใหญ่ๆเลยครับ พอเริ่มเริ่มจะแบบ จะง่วงแล้วอะ กำตากำลังจะปิดแล้ว ไอ้เสียงฝักบัวเนี่ย แม่งก็ติดขึ้นมาอีกทีนึง ซ่า ไอ้เชี่ย พอได้ยินเสียงฝักบัวเท่านั้นแหละ แม่งตื่นเลยเว้ย เราก็นั่งนั่งนั่งจ้องกำแพงห้องน้ำอะ พัก พักใหญ่ๆเลย จนเสียงฝักบัวนี้มันดับไปอะ แล้วผมก็คิดในใจเว้ย ว่าแบบ เออ ถ้ามึงไม่อยากให้กูอยู่ที่เนี่ยจริงๆอะ มึงแน่จริงมึงก็ติดอีกสิวะ ไม่ทันสิ้นความคิดผมครับ แม่งซ่าใส่ผมเว้ย จังหวะนั้นคือแบบ ไอ้เหี้ยกูเก็บข้าวของเก็บอะไรทุกอย่างแล้ว วิ่งไปหาฟอนต์เลยเว้ย คืนกุญแจนั่นนี่แล้วแบบ ถามไอ้เด็กฟอนต์น่ะว่าแบบ เฮ้ย น้อง ห้องมันมีอะไรเปล่าวะ แต่ก็ด้วย แต่ แต่ก็ เด็กมันก็ไม่พูดอะไร เพราะแบบก็เข้าใจกันเนาะว่า เออ คง คงโดนสั่งมาว่าแบบไม่ให้พูดอะไรอย่างงี้ เราก็ เออ ช่างมันไม่เป็นไร ไม่ ไม่รู้ก็ได้ แต่รู้อย่างเดียวคือว่า อะไรก็ตามที่อยู่ในห้องนั้นน่ะ แม่งไม่อยากให้ผมอยู่เว้ย เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ อ่า ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครมีเรื่องอะไรอยากจะแนะนำให้ผมไปอ่าน แล้วมาเล่าในสไตล์ของผมเนี่ย ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องตงฉิน พร้อมกับกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ